มาติดตามในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีหนี้นอกระบบนะครับ เมื่อยอดหนี้นอกระบบนะครับ ทบต้นทบดอกพบทางออกก็คือ สคช. ติดตามได้จาก 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินครับ
ขึ้นชื่อว่าหนี้นอกระบบสร้างปัญหาต่างๆมานักต่อนัก ไม่มีกฎหมายรองรับเหมือนการกู้หนี้ในระบบ ความเสี่ยงที่ผู้กู้อาจจะได้รับ เช่นอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกฎหมายกำหนด การทวงหนี้ที่เป็นอันตราย สัญญาที่ไม่เป็นธรรม หรือการถูกหลอกให้ทำสัญญาอย่างไม่ถูกต้อง อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นให้เห็นบ่อยครั้ง คือปัญหายอดหนี้นอกระบบทบต้นทบดอก เกิดความเครียดวิตกกังวล ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้กู้ได้
สำหรับท่านที่ไปกู้ยืมเงินนอกระบบมานะคะ เราต้องการที่จะให้สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายประชาชนนะคะ ดูแลนะคะ อาจจะเชิญตัวเจ้าหนี้มาเจรจายอดหนี้ได้นะคะ โดยที่มายื่นคำร้องต่อสคชจ.นครศรีธรรมราช เพื่อให้เราทำหนังสือถึงตัวเจ้าหนี้ให้มาพบนะคะ แล้วก็เจรจาถึงต้นเงิน แล้วก็เจรจาลดดอกเบี้ยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมาย สามารถช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบที่ประสบปัญหายอดหนี้ทบต้นทบดอกได้ โดยการทำหนังสือเชิญเจ้าหนี้มาเจรจายอดหนี้ ให้เจ้าหนี้มาพบและเจรจาถึงต้นเงิน พร้อมเจรจาลดดอกเบี้ยให้ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนดอกเบี้ยที่เจ้าหนี้อาจจะคิดเกินอัตรา เงินส่วนนี้จะต้องนำมาหักกับต้นเงินเมื่อตกลงกันได้ก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอม สรุปยอดหนี้และผ่อนชำระกันต่อไป หากลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ตัวเจ้าหนี้สามารถนำสัญญาประนีประนอมไปฟ้องศาลเพื่อเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ตามกฎหมายได้เช่นเดียวกัน
ในส่วนดอกเบี้ยที่เจ้าหนี้อาจจะคิดเกินอัตรา ส่วนนี้ก็ต้องนำมาหักกับต้นเงินนะคะ แล้วก็ถ้าตกลงกันได้ก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมนะคะ ให้ยอดหนี้เหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการผ่อนชำระกันไปนะคะ เป็นการทำสัญญาให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วถ้าเราไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ตัวเจ้าหนี้เองก็สามารถนำสัญญาประนีประนอมนี้นะคะ ไปฟ้องศาลเพื่อเรียกให้เราชำระหนี้ตามสัญญาได้อีกด้วยนะคะ